โดน แล้วท่านผู้ชม นี่ ช่อน เด็กแว้น ติดยาอีก นี่ครับ ช่อนเด็กแว้น โดนแล้วครับท่านผู้ชม อุ้ยหลุดพอดีเลย นี่ครับ ช่อนเด็กแว้นครับท่านผู้ชม เฮ้ยตัวอ้วนๆเหนือ กับ นี่ครับ ท่านผู้ชมช่อนเด็กแว้นครับผม หนึ่งแต้มยามเช้าครับผม กัดอะไรเข้าไปผมให้ดู นี่ครับผมกบยางไอ้หน้ายาวครับผม หน้ายาวน้ำหนัก9 กรัมครับผมนี่หน้ายาวสีเหลือง ครับผมฝากผลงานด้วยครับผมกบยางไอ้หน้ายาว กับปลาช่อน ไว้สวยๆอ้วนๆนี่ครับผม นี่ครับสุดยอด นี่ครับปลาช่อนเหนื่อยกินน้ำสดชื่น น้ำโค้ก เพื่อนๆพี่ๆนาๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผม พบกับช่อง PG Fishing นะครับผม วันนี้ก็จบการตกปลาเพียงเท่านี้ครับได้มาหนึ่งแต้มครับผมหมดเวลาครึ่งวันเช้าครับผม มันกินอะไรเข้าไปครับผมนี่ครับ กบยางไอ้หน้ายาวครับผม เวอร์ชันใหม่ครับผมไอ้หน้ายาว น้ำหนัก9 กรัมน้ำหนักดีตีไกลครับผม รอกที่ใช้ก็ นี่เลย ATD L 200ครับผม นี่ครับหมุนซ้ายครับรอบ8ครับผม กำลังเบรกแน่นๆ ก็ วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับผม